มีพฤติกรรมบางอย่างนะครับที่คนเราทำกันเป็นประจำอาจจะด้วยความเคยชินแล้วก็ไม่รู้ว่ามันส่งผลต่อการทำร้ายสมองอาจก่อให้เกิดสาเหตุของอัลไซเมอร์หรือว่าโรคสมองเสื่อมก็ได้ครับและนี่ก็คือสิ่งที่พอดแคสต์เล่าสู่กันฟังในช่องอายุเป็นเพียงตัวเลขเอามาฝากกันในคลิปนี้ครับ มีคำเตือนจากสถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์นะครับเตือนว่าหากมีพฤติกรรมที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อสมองเนี่ยอาจทำให้สมองฝ่อส่งผลกระทบต่อความจำอารมณ์แล้วก็พฤติกรรมด้วยนะครับแล้วก็มีคำแนะนำให้เลี่ยงนะครับพฤติกรรมทำร้ายสมองมาดูกันว่าจะมีพฤติกรรมหรือว่านิสัยแบบไหนกันบ้างที่จะทำให้สมองคุณพังก่อนวัยอันควรครับต้องหยุดครับหยุดสิบสองพฤติกรรมเหล่านี้ก่อนเกินเยียวยาอย่างแรกก็คือหนึ่ง ตื่นปุ๊บเล่นมือถือปั๊บอันนี้ทำร้ายสมองโดยตรงเลยนะครับการเล่นมือถือนะครับแล้วก็การเล่นโซเชียลหลังตื่นนอนเนี่ยจะทำให้เราถูกถาโถมด้วยข้อมูลข่าวสารมากมายครับโดยเฉพาะพวกข่าวร้ายข่าวในเชิงลบนะครับซึ่งมีเยอะทีเดียวนะครับในโซเชียลนะครับอย่างเช่นข่าวโรคระบาดฝุ่น พี เอ็ม อะไรทั้งที่เป็นความจริงแต่ว่าเราตื่นขึ้นมาใหม่ๆในตอนเช้านะครับควรเปิดรับสิ่งดีๆแล้วก็ควรเลี่ยงในเรื่องของโซเชียลก่อนนะครับข่าวชาวบ้านนี่โอ้โหหลายคนชอบนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับทำให้เราเกิดกังวลเครียดนะครับแล้วก็ส่งผลต่อสมองโดยตรงมีคำแนะนำนะครับว่าเมื่อตื่นแล้วเนี่ยสิ่งควรทำก็คือทำสมาธิสักครู่ครับสักห้านาทีหรือว่านึกแต่เรื่องดีๆที่ทำให้ตนเองมีความสุขทิ้งเรื่องรกสมองไปก่อนหรืออย่าเพิ่งเปิดรับเรื่องร้ายๆเข้าสู่สมองครับ เรื่องที่สองก็คือการนอนหลับไม่เพียงพอครับหากปล่อยให้นอนหลับไม่พอบ่อยๆนะครับสมองก็จะลืมสิ่งที่เคยทำหรือสิ่งที่คิดว่าจะทำซึ่งแม้แต่การนอนให้มากขึ้นในวันถัดไปเนี่ยมันก็มาชดเชยกันไม่ได้นะครับไม่สามารถจะนำความจำส่วนนั้นกลับมาได้จนกระทั่งถึงอาจถึงขั้นนะครับจดจำการทำอะไรง่ายๆไม่ได้ด้วยนะครับคำแนะนำในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ก็คือไม่ควรนอนเกินสี่ทุ่มหรือว่าห้าทุ่มนะครับแล้วก็ควรนอนให้ได้อย่างน้อยเจ็ดหรือว่าแปดชั่วโมงต่อวันในห้องที่เงียบสงบเพื่อให้การนอนนั้นมีคุณภาพมากที่สุดนะครับที่เรียกกันว่า Deep Sleep นั่นเองครับ ประเด็นที่สามก็คือการหายใจเอามลพิษทางอากาศเป็นประจำครับสมองเป็นอวัยวะที่จำเป็นต้องใช้ออกซิเจนมากที่สุดในร่างกายนะครับการอยู่ในพื้นที่ที่มีออกซิเจนน้อยหรือแม้แต่สถานที่ที่มีฝุ่นมากโดยเฉพาะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของสมองทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาวได้ด้วยนะครับคำแนะนำในเรื่องนี้ก็คือการเลี่ยงอยู่ในสถานที่ที่มีฝุ่นมากหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า หรือออกซิเจนน้อยนะครับถ้าจำเป็นจะต้องออกไปในสถานที่หรือในช่วงที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะนะครับช่วงนั้นก็ควรจะต้องใส่หน้ากากอนามัยที่กันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยครับ ประเด็นเรื่องที่สี่ก็คือการสูบบุหรี่จัดครับผู้ที่สูบบุหรี่เป็นประจำเนี่ยนอกจากจะทำให้เกิดมะเร็งปอดแล้วนะครับยังทำให้ร่างกายแล้วก็สมองได้รับออกซิเจนลดลงด้วยนะครับเป็นสาเหตุของโรคหลอดเลือดสมองนะครับคำแนะนำในเรื่องนี้ง่ายๆแต่บางคนที่ติดบุหรี่อาจจะบอกว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องยากก็คือการเลิกการสูบบุหรี่นะครับหรือการหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่ที่มีควันบุหรี่หรือมีผู้สูบบุหรี่อยู่ใกล้ๆนะครับการสูบบุหรี่นั้นก่อให้เกิดผลเสียมากมายนะครับไม่มีประโยชน์เลยจึงควรลดละเลิกให้ได้สำหรับคนที่สูบบุหรี่ครับ เรื่องที่ห้าสำหรับการทำร้ายสมองก็คือเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำครับการดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณโดยเฉพาะที่มากนะครับก็จะทำให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพของสมองทั้งระยะสั้นและระยะยาวทั้งในเรื่องของความจำความคิดความเข้าใจแล้วก็การใช้เหตุผลด้วยนะครับพฤติกรรมการแสดงออกก็มีปัญหานะครับสังเกตว่าคนเมาเนี่ยการเคลื่อนไหวจะผิดปกตินะครับบุคลิกอารมณ์แน่นอนนะฮะเปลี่ยนไปเลยนะครับคำแนะนำในเรื่องนี้ก็ง่ายๆแต่ว่าใครที่ดื่มประจำอาจจะบอกว่าทำยากก็คือควรลดละเลิกแอลกอฮอล์นะครับอาจจะดื่มไม่เกินสามวันในหนึ่งสัปดาห์ค่อยๆลดลงมาเหลือเดือนละหนึ่งครั้งนะครับอาจจะเฉพาะช่วงที่มีงานเลี้ยงสังสรรค์นะครับแต่ว่าเวลาเลี้ยงสังสรรค์ก็อย่าดื่มมากอย่าปล่อยใจไปกับแอลกอฮอล์นะครับเตือนตัวเองไว้ด้วยครับ มีเรื่องของพฤติกรรมหรือว่าความเคยชินที่คนเราทำในเรื่องหนึ่งซึ่งหลายคนอาจจะนึกไม่ถึงนะครับว่ามันมีผลกระทบต่อเรื่องของภาวะสมองก็คือการเป็นคนไม่ค่อยพูดนะฮะหรือว่าโลกส่วนตัวสูงจนเกินไปนะครับมีข้อมูลที่บอกว่าคนที่โลกส่วนตัวสูงหรือว่าคนที่ไม่ค่อยได้เข้าสังคมเนี่ยจะมีความเสี่ยงต่อสมองด้วยนะครับในแง่ของประสิทธิภาพการทำงานของสมองที่จะลดลงนะครับการพูดน้อยนะครับจนจนชินเลยเนี่ยนะครับก็จะทำให้สภาวะของสมองนั้นเหมือนกับว่าไม่ได้เอ็กซ์ไซส์ไม่ได้คิดไม่ได้มีการทำงานนะครับมันก็จะเกิดผลกระทบต่อสมองแล้วก็มันจะส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมออกมานะครับคำแนะนำในเรื่องนี้ก็คือควรออกไปพบปะกับผู้คนเพื่อนฝูงบ้างนะครับได้คุยได้สนทนาอย่างสม่ำเสมอไม่ควรเก็บตัวเงียบอยู่คนเดียวครับ อีกพฤติกรรมหนึ่งที่ส่งผลกระทบต่อภาวะของสมองคือการทานเครื่องดื่มหรือว่าของหวานที่มีน้ำตาลมากเกินไปครับใครๆก็รู้นะครับว่าน้ำตาลเนี่ยร้ายนะครับแล้วก็มีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจะนึกไปถึงแค่เบาหวานแต่รู้ไหมครับว่าผลกระทบที่เป็นลูกโซ่ต่อจากเบาหวานอีกอย่างหนึ่งจากผลกระทบของน้ำตาลก็คือผลกระทบต่อสมองโดยเฉพาะหลอดเลือดสมองนะครับแล้วก็ภาวะสมองเสื่อมนะครับซึ่งปรากฏว่าเกิดได้กับคนทุกวัยแล้วนะครับไม่ใช่แต่เฉพาะกับผู้สูงอายุเท่านั้นคนวัยหนุ่มสาวก็มีความเสี่ยงในเรื่องเหล่านี้คำแนะนำก็คือควรเลี่ยงของหวานหรือว่าเติมหวานให้น้อยลงนะครับสังเกตดูว่าเครื่องดื่มที่หลายคนเดี๋ยวนี้ชินเนี่ยนะครับชอบถือกันนะครับเป็นแก้วสวยๆแบรนด์ดังๆเนี่ยนะครับมันหวานมากไปไหมรู้ไหมว่ามันทำร้ายสมองของเรานะครับอันนี้ฝากเป็นข้อคิดไว้ครับ ผลกระทบจากพฤติกรรมต่อสมองอีกเรื่องนึงที่เราอาจจะมองข้ามไปก็คือเรื่องของการไม่ค่อยดื่มน้ำนะครับรู้ไหมครับว่าสมองนั้นมีน้ำประกอบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่คอยหล่อเลี้ยงสมองตลอดเวลาดื่มน้ำไม่พอเนี่ยมันมีผลต่อสุขภาพของสมองนะครับทำให้อาจจะแบบมีลักษณะเหมือนกับหัวตื้อๆนะครับหรือว่าคิดอะไรไม่ค่อยออกนะครับนะฮะลองสังเกตดูนะครับว่าเอ๊ะช่วงนี้เราเป็นแบบนี้ไหมแล้วเราดื่มน้ำน้อยไปหรือเปล่านะครับหรือบางวันทั้งวันเลยนะฮะดื่มน้ำไปแค่แก้วสองแก้วหลังทานอาหารแค่นั้นเองนะครับลองปรับพฤติกรรมใหม่ครับหลังตื่นนอนดื่มน้ำให้ได้สักหนึ่งหรือสองแก้วตลอดทั้งวันดื่มน้ำนับให้ได้ประมาณสักอย่างน้อยๆสักแปดแก้วต่อวันแล้วก็สังเกตนะครับความไบรท์ของสมองความสดชื่นของสมองอาการตื้อหายไปหรือเปล่าครับ มีพฤติกรรมหรือว่าความเคยชินอีกเรื่องนึงนะครับที่ฟังแล้วอาจนึกไม่ถึงเลยว่าเอ๊ะมันส่งผลกระทบต่อสุขภาพของสมองด้วยนะครับนั่นก็คือการชอบนอนคลุมโปงครับ ใครที่ชอบนอนคลุมโปงโดยเฉพาะเปิดแอร์เย็นๆแล้วก็เอาผ้าห่มคลุมโปงเนี่ยคนรู้ไว้ด้วยนะครับว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อการหายใจแล้วก็ลามไปถึงสุขภาพของสมองด้วยนะครับเพราะว่าการนอนเอาผ้าห่มคลุมโปงนั้นจะทำให้อากาศที่ใช้ในการหายใจมีจำกัดครับแล้วก็ไม่ถ่ายเทด้วยนะครับส่งผลให้พวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราหายใจออกมาเนี่ยใต้ผ้าห่มมันมันเพิ่มปริมาณขึ้นแล้วก็ออกซิเจนมันก็น้อยลงนะครับซึ่งก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้สมองของเรานั้นด้อยประสิทธิภาพลงได้นะครับแนะนำง่ายๆก็คือเปลี่ยนพฤติกรรมนี้ซะนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือในห้องนอนนี่ก็ควรจะมีอากาศที่ถ่ายเทอากาศที่สดชื่นอากาศที่บริสุทธิ์ก็จะเป็นผลดีต่อสุขภาพของสมองด้วยครับ อีกพฤติกรรมหนึ่งที่ส่งผลกระทบต่อสมองแต่เราอาจไม่ตั้งใจนะครับนั่นก็คือพฤติกรรมหรือว่าความเครียดรุนแรงในชีวิตครับสำนักข่าว บี บี ซี ได้เปิดเผยข้อมูลอันหนึ่งจากนักวิจัยของคณะแพทยศาสตร์และสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยวิสคอนซินที่สหรัฐอเมริกานะครับบอกว่าประสบการณ์ที่สร้างความเครียดรุนแรงในชีวิตเช่นการมีคนใกล้ชิดเนี่ยเสียชีวิตไปนะครับการหย่าร้างหรือว่าสิ่งที่กระทบต่อจิตใจความรู้สึกนะครับการถูกออกจากงานอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับจะทำให้สมองนั้นเสื่อมประสิทธิภาพเหมือนกับว่าแก่ขึ้นกว่าเดิมอย่างน้อยสี่ปีครับโอ้โหอันนี้เป็นเรื่องที่แทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับแต่ว่าเป็นข้อมูลที่เขามีการศึกษามาแล้วนะครับคำแนะนำก็คือพยายามปล่อยวางนะครับลดความเครียดลงฝึกนั่งสมาธิอันนี้ก็จะช่วยได้ครับ อีกพฤติกรรมที่ส่งผลกระทบต่อสมองก็คือการฝืนร่างกายทำงานหนักในวันที่ป่วยนะครับถ้าหากว่าคุณป่วยนะฮะแล้วก็แพทย์สั่งให้นอนพักก็ควรนอนพักนะครับเพราะว่ามันไม่ได้พักแค่ร่างกายนะครับเพราะว่าสมองเนี่ยจะทำอะไรก็ตามในช่วงที่ป่วยสมองจะต้องทำงานเพิ่มขึ้นอีกสองเท่าเราลองนึกดูนะครับว่าแขนขาตัวของเราไปไหนมาไหนได้เนี่ยไม่ได้ไปเองนะครับสมองเป็นคนสั่งนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ร่างกายป่วยนะครับแล้วก็แขนขาจะทำงานได้สมองต้องเป็นตัวสั่งงานนะครับเพราะฉะนั้นทำงานในขณะที่ป่วยแล้วก็แพทย์สั่งด้วยซ้ำไปว่าให้พักเนี่ยมันจะต้องใช้ พละกำลังของสมองเนี่ยถึงสองเท่านะครับก็ถือว่าเป็นการทำร้ายสมองทางอ้อมแบบที่เราอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปนะครับคำแนะนำในเรื่องนี้ก็คือต้องปล่อยวางนะครับหมอบอกให้พักก็ต้องพักปล่อยงานพักผ่อนให้เยอะๆนะครับฟื้นสภาพร่างกายของตัวเองให้พร้อมแล้วก็ค่อยลุกขึ้นมาลุยงานหลังจากตัวเองเนี่ยสมบูรณ์แล้วน่าจะดีกว่านะครับ พฤติกรรมสุดท้ายในการทำร้ายสมองนะครับแล้วก็มีผลกระทบต่อสมองก็คือการขาดอาหารและการอดอาหารเช้าครับการขาดสารอาหารบางชนิดนะครับโดยเฉพาะวิตามิน บี หนึ่ง บี สิบสอง โฟลิกแอซิดเนี่ยเหล่านี้นะครับเป็นส่วนสำคัญในการดูแลสมองนะครับการอดอาหารเป็นประจำโดยเฉพาะอาหารเช้ามีส่วนทำให้เป็นสมองเสื่อมได้นะครับหรือว่ารู้จักกันดีในเรื่องของการเป็นอัลไซเมอร์แนะนำก็คือควรบำรุงสมองด้วยการทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับต่อสมองนะครับแล้วก็ไม่อดอาหารโดยเฉพาะในอาหารมื้อเช้าแล้วก็ควรตรวจสอบด้วยนะครับว่าอาหารที่เราทานไปนะครับมีองค์ประกอบของส่วนที่เป็นคุณค่าทางอาหารที่เป็นวิตามิน บี หนึ่ง บี สิบสอง พวกโฟลิกแอซิดอยู่บ้างไหมนะครับบำรุงสมองเพื่อคุณจะได้ bright แล้วก็ทำงานอย่างสดชื่นตลอดทั้งวันด้วยครับ นี่ก็เป็น สิบสอง พฤติกรรมนะครับแล้วก็ความเคยชินในแง่ลบที่ส่งผลกระทบต่อสมองมาดูพฤติกรรมดีๆที่ช่วยพัฒนาสมองแล้วก็ดูแลสมองกันบ้างนะครับมีห้าพฤติกรรมดีๆที่ช่วยพัฒนาสมองโดยผู้อำนวยการสถาบันประสาทวิทยาได้บอกไว้ว่าสมองมีความเกี่ยวข้องกับอารมณ์การเรียนรู้มนุษย์จึงควรพัฒนาและก็หันมาใส่ใจในการดูแลสมองด้วยอย่างน้อยๆห้าพฤติกรรมดังต่อไปนี้ก็คือกินดีออกกำลังกายดีนอนหลับพักผ่อนดีคิดดีและสนทนาดีนะครับมาดูรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งนะครับเรื่องแรกก็คือกินดีครับคือรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่ลดอาหารบางจำพวกโดยเฉพาะที่มีน้ำตาลสูงนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่เสี่ยงกับการเกิดเบาหวานแล้วก็โรคหลอดเลือดสมองตามมานะครับสองก็คือออกกำลังกายดีนะครับการออกกำลังกายจะทำให้ร่างกายโดยรวมแล้วก็หลอดเลือดนั้นแข็งแรงนะครับแล้วก็ไม่มีภาวะน้ำหนักเกินด้วยนะครับสมองจะมีการหลั่งสารความสุขที่ชื่อว่าเอนโดรฟินออกมาทำให้สมองนั้นมีความรู้สึกว่าผ่อนคลายนะครับในยามที่ออกกำลังกายนะครับสามก็คือนอนหลับพักผ่อนดีครับการพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็พักผ่อนอย่างมีคุณภาพอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ หกถึงแปด ชั่วโมงครับในการหลับพักผ่อนและก็ที่สำคัญก็คือเป็นการหลับลึกภายใต้ปัจจัยแวดล้อมนะครับที่เอื้ออำนวยอากาศถ่ายเทดีนะครับแล้วก็ไม่มีเสียงรบกวนนะครับก็จะเป็นผลดีต่อสมองด้วยนะครับสี่ก็คือการคิดดีครับฝึกคิดดีฝึกลงมือทำในสิ่งดีๆจะช่วยให้สมองเกิดการเรียนรู้แล้วก็พัฒนากระบวนการคิดที่ดีนะครับเขาเรียกว่าเป็นการคิดเชิงบวกนะครับอันนี้ก็จะเป็นผลดีต่อสมองด้วยนะครับสุดท้ายก็คือการสนทนาดีนะครับการฝึกสนทนาพูดคุยกับคนอื่นๆเป็นประจำสม่ำเสมอจะช่วยให้สมองนั้นมีการฝึกฝนการคิดกระบวนการในการ สนทนาการเข้าสังคมที่ดีแก้ปัญหาที่ดีได้นะครับหลักอย่างหนึ่งนะครับของการสนทนาดีก็คือการสนทนากับกัลยาณมิตรนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญฝากไว้ด้วยนะครับจะเห็นได้ว่าสมองนั้นมีความสำคัญมากนะครับสำหรับคนเราและก็ยังช่วยให้เรานั้นสื่อสารได้อย่างถูกต้องการดูแลใส่ใจสุขภาพของสมองจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนควรให้ความสำคัญแล้วก็หลีกเลี่ยงพฤติกรรมร้ายๆที่อาจทำลายสมองด้วยนะครับด้วยความห่วงใยครับจากทีมงานอายุเป็นเพียงตัวเลขและพอดแคสต์เล่าสู่กันฟังนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และไม่อยากพลาดข้อมูลหรือว่าคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดติดตามช่องของเรากดปุ่มกระดิ่งเตือนไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ